สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เราก็มารับชมรับฟังนะครับ การออกคำพยากรณ์ ในแต่ละราศีราศีราศีนี่คือราศีสุดท้ายครับ ราศีมีน ก็เหนืออื่นใดนะครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า เวลาเราไปฟัง การออกคำพยากรณ์แต่ละราศี เราต้องรู้ให้ได้ว่าฐานดวงเดิมเราในราศีนั้น มีดวงดาวใดสถิตอยู่ บางที ที่เขาพูดกันว่ารวย เราอาจจะซวยก็ได้ บางทีเขาบอกว่าแย่ เราอาจจะดีเลิศประเสริฐศรีก็ได้ อยู่ที่ดาวรับของคุณ เป็นอันดับหนึ่ง และวิธีการรู้ดาวรับก็คือไปผูกดวงชะตา ใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคุณเอง ผูกเว็บไซต์ไหนก็ได้ครับ หรือเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิต ที่เหลือ มารับฟังคำพยากรณ์เลยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงราศีสุดท้ายนะทุกท่าน ราศีมีนนะครับ เหมือนเดิมผมจะเน้นเกี่ยวกับวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตา ดีก็ไม่ต้องไปเสริมอีกหรอกครับ เพราะมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดร้ายเราป้องกันไว้ดีสุดครับ หนักจะได้กลายเป็นเบา แทนที่จะโดนสิบล้อชน อาจจะโดนแค่จักรยานชน อันเนี้ยเรานะครับ มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีใครบิด สิ่งนี้พ้นได้ นะครับ แต่ เรียกว่านวดเราทีละนิดน่ะได้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ราศีมีนนะครับ โหราศาสตร์นิยมใช้ ดาวใหญ่เป็นหลักนะครับ ดาวใหญ่มีดาวอะไรบ้าง ทุกท่านที่เรียนกับผมนะ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า พฤหัสหนึ่งปี ราหู แปด ปีครึ่ง ดาวเสาร์ อ่า ขอโทษ ดาวเสาร์นี้สองปีครึ่ง ดาวมฤตยูเจ็ดปี ทั้งสี่ดาวเนี้ยเขาถือว่าเป็นดาวคาดนะครับ คาดรุนแรง ส่วนคาดเล็กคาดน้อยเนี่ยเป็นดาวอังคาร ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์นี่คาดเล็กคาดน้อย นะครับ ไม่น่าเป็น ไม่น่าเป็นห่วง ไม่น่ากลัว แต่เนี่ยของจริง ดังนั้น ดีก็ดีร้อย ร้ายก็ร้อย ร้ายร้อยเหมือนกันนะครับ คุณก็ต้อง ดูดวงตัวเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการพยากรณ์เนี่ย จะคำนวณถึงแค่วันที่ ห้า เดือนห้า ปีหกแปดนะ เพราะจะมีดาวใหญ่สองพระองค์นี้ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคม ค่อยไปฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะดีสำหรับใครบางคนอาจจะแย่สำหรับใครบางคนแต่ที่แน่เก็บเงินไว้ดีสุดครับปลอดภัยสุดเพราะอะไร เพราะดาวมฤตยูทับ ดาวเงิน ดังนั้นโลกเราจะเปลี่ยนแปลงการเงินภายในเจ็ดปีนั่นเองนะครับมาดูกันครับชาวราศีมีนนะมีดาวใหญ่สถิตอยู่อะไร อยู่ราศีพฤษภนะเราก็ง่ายๆมีดาวอะไรมีห้ามี มีมีศูนย์ ราศีพฤษภ เรื่องอะไรเรื่องเพื่อนมันก็แปลว่าอะไรศูนย์บวกเพื่อนเพื่อนแก่เพื่อนตายเพื่อนช้าเพื่อนเจ็บ ถ่ายได้หมดเลยครับนะครับ ถ้า ห้าบวกศูนย์อ่าห้าบวกเพื่อนแปลว่าอะไรเพื่อนไปเรียนเพื่อนไปเขียนเพื่อนไปอ่านเพื่อนไปสอน เพื่อนขี้บน นะครับถ้าดาวสองดวงนี้รวมกันแปลว่าศูนย์กับห้าบวกเพื่อน มีเพื่อนใหม่ เพื่อนที่อายุมากกว่าแก่กว่าเพื่อนที่เชื่องช้าเพื่อนที่เปิดติทำอย่างหนึ่งได้เดี๋ยวนี้ทำอย่างหนึ่งไม่ได้ทำอย่างหนึ่งได้อีกอย่างหนึ่งทำไม่ได้ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก คุยเรื่องยากเข้าใจคุยเรื่องง่ายไม่เข้าใจทายแค่นี้ครับแต่เป็นเชิงบวก นะครับแต่เป็นเชิงบวกไปก่อนเพราะมีดาวเทวดาสถิตอยู่สามองค์ครบดังนั้นนะตีค่าบวกก่อน นะครับบวกแบบไหนแบบบวกแบบช่วยกันก่อน นะครับช่วยกันไปก่อนครับหนักนิดเบาหน่อยจึงช่วยกันนั่นเองที่เหลือเทวดาจัดสรรดังนั้นไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปเติมไปแต่งในช่องเพื่อน เพราะอะไรเพื่อนรวยก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเพื่อนจนก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน เราสังคมแบ่งปันเบื่องแบ่งเพื่อนบ้างเพื่อนไม่มีรถก็ซื้อรถให้เพื่อนบ้างเพราะเงินเราเยอะนี่แต่ถ้าเกิดเงินเราน้อยก็ช่วยด้วยหัวจิตหัวใจก็เลิศพอควรแล้วครับนะ ต่อมา ต่อมานะครับราศีมีนตัวคุณเองแหละทีนี้ครับดาวราหูทับ เราฝึกพยากรณ์ใหม่ราหูแปลว่าอะไรวุ่นวายไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดหลงไหลเกิดขึ้นทุกอย่างแน่นอนแต่เป็นเชิงบวกเชิงลบคุณต้องรู้ฐานดวงเดิมคุณแต่ตอนนี้บวกอะไรบวกตัวคุณเองนี่แหละมันไม่เกี่ยวคนอื่นเลยนะครับตัวคุณเองนี่แหละล้วนๆนะครับกับถ้าเกิดคุณรู้โหราศาสตร์นะ ดาวราหูเนี่ยมาจากเรื่องอะไรบวกเข้าไปอีกสุดยอดแสดงว่าคุณเก่งแล้วยกตัวอย่างว่า ยกตัวอย่างนะถ้าดาวรับคุณเนี่ยเป็นดาวจันทร์เลขสอง เขียนไหมเขียนที่เห็นไหมเขียนอะไรเห็นบ้างอ่ะ ราหูโคจรมาแปด แต่ว่าฐานดวงเดิมเนี่ยดวงเดิมเมื่อคุณผูกนะสมมติว่าราหูนะ อยู่อยู่ราศีกรกฎ มาจากช่องลูกแปลว่าคุณจะมีลูกครับหนึ่งอย่างดีไหมดีแต่ดูเพศแวอายุด้วยกับ คุณอาจจะได้แฟนเด็กครับผมเห็นไหมมีแต่และหรือนี่เรามองเป็นเชิงบวกเฉยๆนะเราต้องรู้สเต็ปว่าอ๋อ แปดสองแปลว่าหลงแปลว่าชอบแปลว่ามัวเมาแต่ว่าในแบบฉบับของความน่ารัก แบบหยอกล้อนะครับบวกที่มาที่ไปของเขาด้วยอย่าลืมนะครับ ถ้ามาช่องดีเราก็ติ๊กว่าดีคูณดีเข้าไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมาจากช่องร้ายให้คุณห้าสิบให้โทษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เป็นกฎเกณฑ์โหราศาสตร์ทุกท่านดังนั้นถ้าราหูโคจรมาแปลว่าวุ่นวายวุ่นวายดีหรือไม่ดีล่ะอาจารย์ง่ายมากครับถ้าฐานดวงเดิมจากคุณผูกดวงแล้ว เป็นดาวที่เลขหนึ่ง คุณนั่นแหละครับ แปลว่า ร้อนที่อยู่ตัวเองเนี่ยแหละครับสร้างปัญหาสร้างความปั่นป่วนร้อนที่อยู่อยู่บ้านไม่ติดออกบ้านออกจากงานตกงาน ฟืนไฟไหม้บ้านอันนี้สำคัญสุดนะครับดังนั้นจะไปไหนก็ตามต้องถอดปลั๊กไฟยกเว้นปลั๊กตู้เย็นอย่าไปถอดนะครับดูแลอย่างดีบางคนชอบอโรมามากเลยเพื่อนผมครับจุดอโรมาโอ้โหไฟไฟมาเกือบไหม้บ้านนะครับดังนั้นต้องระวังแต่ที่สำคัญครับมันแปลว่าร้อนที่อยู่อยู่บ้านไม่ติดติดคุกติดตารางมาเต็มพิกัดดังนั้นถ้าเราเป็นคนเกเรก็อย่าไปซ่าอย่าไปหาเรื่อง เก็บเนื้อเก็บตัวไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เกเร ชั่งใจไว้ใครจะขับรถปาดนมปาดหน้าทำใจสบายหายใจลึกๆเพราะอะไรดิ้นรนไปเจ็บตัวครับ เนี่ยครับเพราะอะไรศัตรูมาหาเราครับอยู่ไหนมันก็โดน เห็นไหมครับศัตรูมาหาเราอยู่ไหนมันก็โดนแต่โดนมากโดนน้อยต้องแก้ดวงครับผมเดี๋ยวเราไปแก้ทีหลัง นะครับ ต่อมา ถ้าเกิดฐานรับเป็นพุธล่ะอันนี้มีเกณฑ์ ถูกฟ้องร้องถูกคดีความถูกเกลียดชังถูกว่ากล่าวถูกดูหมิ่นเหยียดหยามถูกพิสูจน์เอาเงินมาจากไหนใครให้เงินมาโอ้เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือซอฟๆแต่ถ้าเกิดติดคุกติดตารางเนี่ยอันตรายเพราะอะไรเราต้องพิสูจน์ตัวตนว่าเราดีหรือไม่ดีเราดียังไงเราเสียไงต้องระวังตัวเองครับนะเป็นเชิงลบต้องแก้ดวงเหมือนเดิม นอกนั้นดีหมดครับผมนะครับไม่ต้องอธิบายเนาะอธิบายมาทุกคลิปแล้วนะครับ ต่อมานะครับแล้วดาว เสาร์ เลขเจ็ดอยู่ราศีกุมล่ะ เราเป็นชาวราศีมีนดาวเสาร์โคจรมาอยู่ราศีกุมเราก็เอางี้นะครับดาวเสาร์บวกคำว่าเหนื่อย ทุกทนนานแต่จำไว้นะครับเหนื่อยทุกทนนานท่องไว้เหนื่อยทุกทนนาน วินาศมันแปลว่าอะไรกู้หนี้ยืมสินพังทลายไกลโพ้นหมดไม่เหลือดังนั้นคุณมีการมีหนี้มีสินไม่มีไม่ใช่ไม่มีดาวที่มันไปอยู่มันไม่ปฏิเสธผล นะครับแต่มีหนี้สินเชิงลบเชิงบวก ถ้ามีมีหนี้สินเชิงบวกเอาละดาวเสาร์โคจรมาดาวรับมันดีอ่ะ นะครับดาวรับดีมีอะไรบ้างมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขแปดอ่ะดาวรับดีกู้ กู้ซื้อบ้าน กู้สร้างฐานะ กู้ลงทุนนะครับ กู้แล้วมันดีนะครับเป็นเชิงบวกแต่ถ้าเกิดดาวรับไม่ดีไปกู้เนี่ยครับซวยครับอาจจะมีหนี้มีสินฟ้องร้องถูกคดีความนะครับต้องระวังไว้นะครับถ้าเกิดดาวร้ายล่ะดาวรับเป็นอังคาร มีหนี้มีสินถูกคดีความภัยพิบัติอันเกิดจากความเร็วความบ้าระห่ำความบ้าบินความเรียกว่า ตายเป็นตายน่ะแลกกันไม่คุ้มนะครับดังนั้นระวังนะครับอาจจะ แข้งขาพิการขึ้นมาได้ติดคุกติดตารางไม่รู้เนื้อรู้ตัว ถ้าดาวรับเป็นห้าแปลว่า แสนสาหัสนะครับอาจจะเสียอกเสียใจเรื่องคดีคดีความเรื่องฟ้องร้องเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเหตุเกิดจากผู้ใหญ่ นะครับเหตุเกิดจากความอดทนไม่พอทุกเหตุการณ์จะเกิดขึ้นจะบีบคั้นบีบบังคับคุณ นะครับ ส่วนถ้าดาวรับเป็นดาวศุกร์ล่ะโอ้โหอันเนี้ยถูกฟ้องร้องคดีความเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับถูกภรรยาถูกแฟนฟ้องร้องเอานี่เอาอะไรมาให้รวมไปถึงเอาของเราไปอีก ต้องระวังนะครับรู้เขารู้เรา อย่าประมาท นอกนั้นน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะอีกดาวหนึ่งคือดาวจันทร์ อันนี้แปลว่าพัดภาคนะครับแต่นะครับแต่ ทุกข้อที่กล่าวมาเหตุ นอกเหนือจากนั้นนะครับมันแปลว่าเกิดขึ้นแดนไกลถ้าคุณไปไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศต้องระวังนะครับต้องดูดวงของตัวเองด้วยว่ามันเกิดที่ไหนนะครับแต่ที่แน่ดาวที่มากระทบช่องนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับต้องระวังให้มากนะแต่เขาไม่นิยมไปแก้นะครับ ระวังเอานะครับ เรามาดูครับว่าวิธีแก้ดาวราหูนะครับแก้ยังไงเพราะอะไรเรารู้แล้วว่าเกิดเราเป็นดาวคนนะครับถ้าเกิดเราเป็นดาวคนอาจารย์จนคลิปสุดท้ายแล้วหนูยังไม่รู้เป็นดาวคนผูกดวงเลยนะครับถ้าผูกดวงแล้วนะครับลัคนาคุณอยู่ราศีมีนเนาะสมมติเนาะราศีมีน ราศีมีนและมีดาวเนี่ยมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดดวงใดดวงหนึ่งที่ไม่มีห้า แปด เก้า ศูนย์อยู่ด้วย คุณเป็นดาวคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สามก็ได้คุณอาจจะเป็นสามดวงเดียวก็ได้ถ้าไม่มีกลุ่มดาวนี้อยู่ด้วยคุณเป็นดาวคนง่ายๆ นะครับเกินนั้นเป็นดาวเทวดาหมดเลยดังนั้น แก้ตำแหน่งเพื่อนแก้ไม่ไม่ต้องครับไม่ใช่เราเพื่อนเรารวยเพื่อนเราจนมันไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเกิดเรารวยมากก็แบ่งสรรปันส่วนช่วยเหลือเพื่อนถือว่าคุณเนี่ยมี เพื่อนที่เรียกว่าเอานะ ช่วยเหลือกันเผื่อแผ่กันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเงินก็ช่วยร่างกายช่วยจิตใจก็พอนะครับ ส่วนในตำแหน่งการกู้หนี้ยืมสินโหราศาสตร์ไม่นิยมไปแก้ ช่องอริมรณะวินาศะปล่อยให้เป็นไปธรรมชาติกรรมใดที่อยู่ภพภูมิเนี่ยมันต้องสะท้อนเพราะสามช่องนี้มันคือกรรมเก่ารับได้รับไปครับภพภูมิหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่ เราลัคนาราศีมีนราหูทับดวงอันนี้ต้องแก้นะครับในกรณีที่ ขาดกลางก่อนเลยนะครับดาวรับที่มีดีมีอะไรบ้าง มีหนึ่งและมีสี่ อ่ะขออภัยด้วยเขียนฝั่งนี้ก่อน มีสอง มีสามมีเจ็ดนี่คือเพื่อนแท้เขาของดาวราหูดังนั้น ถ้าเกิดผูกดวงแล้วในราศีมีนคุณเป็นชาวราศีมีนแล้วดาวอาทิตย์สถิตอยู่แปลว่าคุณร้อนที่อยู่อยู่บ้านไม่ติดไฟไหม้บ้าน ตกงานออกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะครับเป็นไปไม่ได้ที่มันเป็นไปได้ยกเว้นว่าคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศ มีข้อเดียวที่ข้อยกเว้นนะครับคุณต้องแก้ด้วยดาวอะไรบ้างที่มันแก้ได้บ้าง นะครับมาดูกันดังนั้นดาวไหน ดาวเสาร์เลขเจ็ดเดี๋ยวเราดูว่าดาวเสาร์มีอะไรบ้างนะครับ อย่างอื่นไม่ได้ดังนั้นคุณต้องใช้ดาวเสาร์เลขเจ็ดมาไว้ตรงไหนไว้ตรงเท้าต่ำกว่าตะตุ่มจนถึงดาว ราหูย้ายคืออะไรวันที่ห้าเดือนห้าปีหกแปดค่อยเอาออกอย่าเอาไว้นานเด้อนะครับไม่ใช่เอาไว้ยันแก่ยันเฒ่าไม่ใช่นะนี่คือดาวจร นะครับดาวจร ต่อมา ถ้า ผูกดวงแล้วดาวรับคุณเป็นดาวพระพุธเลขสี่ ค่ากลางเป็นอะไรเป็นสองเป็นหกเป็นเจ็ดอะไรดีสุด เจ็ดดีสุดดังนั้นน่ะใช้เจ็ด มาแขวน อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเจ็ดมีอะไรบ้างนอกนั้นศัตรูดาวราหูไม่มีแล้วเนาะ เอาเอาพฤหัสสักหน่อยไหมบางคนว่าอาจารย์พฤหัสก็เป็นศัตรูนะใช่ผมไม่เถียงหรอกแต่มันแปลว่าศัตรูทางบ้าบ้าบอๆนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นพฤหัสล่ะเราก็เอาพฤหัสมาตั้ง ค่ากลางพฤหัสมีหนึ่งมีสองมีสามอะไรดีสุดสองกับสามนะครับเราก็จะใช้ดาวจันทร์ก็ได้ใช้ดาวอังคารก็ได้เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเออดาวจันทร์เป็นอะไรดาวอังคารคืออะไรมาดูกันต่อครับถ้าเกิดเราผูกดวงแล้วเราเป็นดาวเทวดา ตำแหน่งนี้คืออะไรศีรษะหรือหัวเห็นไหมครับหนังจินซีอองหนังจีนจากจากวงจีนเนี่ยฮ่องเต้เขาจะใส่พลอย นะครับบางทีหนังเกาหลีนะ <laughs> หมวกใส่หมวกที่คาดผมใช่ไหมมีไข่มุก มีพลอยสีโคงสีเขียวนี่แหละเขาเอาไปแก้ดวงเสริมดวงนะ จะได้รู้ว่าโอ้เขาทำทำไมเนาะเนี่ยครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดาวราหูนะมาอยู่เป็นจร ถ้าคุณเป็นดาว ที่ต้องแก้ดวงมีอะไรมีหนึ่งกับสี่ เหมือนเดิม อ่ะขออภัยด้วยหนึ่งกับสี่นะ นะครับสองสามเจ็ด <laughs> อ่านออกอยู่เนาะ อ่านออกเนาะสองสามเจ็ดโอ้ยพยายามเขียนให้สวยนะคลิปสุดท้ายสองสามเจ็ดเนี่ยครับถ้าเกิดดาวรับคุณเป็นหนึ่งเหมือนเดิมเราเรียนรู้กันแล้วเนาะนะครับว่าเป็นอะไรบ้าง เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดดังนั้นใช้เจ็ดดีสุดไว้ที่ไหนไว้บนศีรษะนะครับจะใช้แว่นตาสีแดงได้ไหมได้ครับเอาแว่นตาสีแดงก็ได้ใช้เพชรก็ได้ใช้ปิ่นปักผมก็ได้ที่เป็นสีสีอะไรโอ้ขอโทษสีดาวเสาร์เนาะอเมทิสสีมงสีม่วงครับได้หมดเลยนะครับ ต่อมาถ้าเกิดดาวรับเราเป็นดาวพระพุธล่ะนะครับพระพุธนะ พระพุธค่ากลางเขาก็มีสอง มีหกและก็มีเจ็ดดังนั้นพระพุธก็ได้เจ็ดเหมือนเดิม ดังนั้นก็ใช้อย่างเดียวพอนะครับ ก็สามารถแก้ดวงได้ เราก็ หาวิธีดูนะครับจะติดจะแขวนนี่คือ ถ้าเกิดเราใช้ดาวอะไรนะเมื่อกี้ดาวต่างๆที่คุยกันเมื่อกี้ครับเราก็ใช้กลุ่มดาวนี้เลย นะครับ ไม่ยากเนาะ นะครับถ้าเป็นพฤหัสก็ใช้จันทร์กับอังคารเลขสามอะไรที่สูงกว่าสะดือขึ้นมาใช้เกี่ยวกับมหาเทพองค์เทพ นะโมพุทธายะจะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้หมดครับแต่อะไรที่ต่ำกว่าสะดือไปให้ใช้วัตถุมงคลที่ไม่มีความหมายขององค์เทพมหาเทพหรือนะโมพุทธายะหรือมงกุฎต่างๆมาเกี่ยวข้องดีสุดนะครับเพราะว่า โลกติเตียนเทวดาเขาไม่ปลื้ม นะครับเอาของสูงไว้ผิดที่ผิดทางแทนที่เขาจะช่วยเราเขาอาจจะซ้ำเราก็ได้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เราก็แคปไว้นะครับอะไรที่นี่ดาวเสาร์เนี่ยครับถ้าสูงกว่าสะดือขึ้นมาแล้วก็แขวนจตุคามรามเทพแขวนพระแม่มาก็ได้แขวนเจ้าพ่อกวนอูก็ได้แขวนพญาเต่าแขวนรูปคุณแม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดดูต่ำกว่า ตาตุ่มเอ่อสะดือลงไปคุณอาจจะต้องแขวน เอ่ออัญมณีที่เป็นสีม่วงหรืออาเมทิสดีสุดครับเสือโคร่งไหมก็เสือโคร่งก็ได้จะสักจะแขวนแล้วแต่ใจคุณเลยนะครับ ก็ ปีใหม่ก็ขอฝากคู่มือเล่มนี้ด้วยนะถ้าเกิดใครยังไม่มีเอาไว้เป็นแนวทางนะครับฟังนะเอาไว้เป็นแนวทางหรือว่างๆเข้าไปดูรีวิวผมนะครับปีหกเจ็ดรีวิวของเล่มนี้เป็นยังไงนะครับ ต้องให้เครดิตของครูบาอาจารย์นะครับเขาสอนไว้อย่างดีผมก็มาประยุกต์ใช้กับของครูบาอาจารย์ให้เข้ากับ ภาคคำนวณของผมเองนะครับต่อมา ขออนุญาตนะอวยชัยอวยพร ปีหกเจ็ดถ้าเรายังไม่ทำอะไรที่เราอยากทำในสิ่งที่ดีนะลงมือทำเพราะ ถ้าเกิดคุณอายุมากถ้าผมเนี่ยเวลามันขยับมันจะเร็วมากในแต่ละวันนะครับตื่นมาอ้าวสายแล้วเหรอเย็นแล้วเหรอแต่ถ้าคุณยังเป็นเด็กเนี่ยโอ้ยเวลาคุณเหลือเฟือ นะครับ อย่า อย่าปล่อยปละละเลยเวลาไม่ใช่ของเราเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเวลาต้องเร่งรีบทำทำอันนี้ไม่ได้ไปทำมันใหม่ทำมันใหม่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะเชี่ยวชาญจนกว่าเราจะชำนาญจนกว่าเราจะถนัด ผมเชื่อว่าโอกาสเป็นของเราเสมอนะครับส่วนอะไรที่ไม่ดีละเลิกได้ก็เลิกนะครับใครชอบเล่นการพนันมาก็เบาได้ก็เบานะครับมันไม่ทำอะไรให้คนดีขึ้นนะครับเอาพอสนุกสนานพอเป็นวิธีพออย่าเอาจนหมดเนื้อหมดตัวอันนั้นน่ะโลกติเตียนนะครับวันนี้ขออนุญาตอวยพรนะ พุทธังจงเปิดเถิดธรรมังจงเปิดเถิดสังฆังจงเปิดเถิดเปิดทิพเนตรทิพเกตทิพกันทิพกายาทั้งหลายนั้นจงเกิดเปิดนะโมพุทธายะนะมาปะทะเอหิเอหิมามะมามาสุการิยะให้องค์เทพเทวาให้องค์เทพเทวีมาประทานพรแก่ทุกผู้ทุกนามคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดถึงรางวัลที่หนึ่งขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งพุทธังจงเปิดเถิดธรรมังจงเปิดเถิดสังฆังจงเปิดเถิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดความเป็นสิริมงคลให้เพิ่มพูนผลไปด้วยบุญญาธิการบารมีฤาษีขอจงบังเกิดแก่เคหสถานทุกท่านนับประการระบัดนี้เป็นต้นไปเทินสาธุสาธุ คิดสิ่งใด คิดดีทำดีนะครับสังคมแบ่งปันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยครับช่วยเงินไม่ได้ก็ช่วยร่างกาย ช่วยร่างกายไม่ได้ก็ช่วยจิตใจก็ยังดีครับภพภูมิหน้าเราจะได้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเจริญขึ้นนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ